วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องสงครามที่จะเกิดขึ้นระหว่างอิหร่านกับสหรัฐอเมริกากันหน่อยสหรัฐได้ส่งกองเรือขนาดใหญ่ไปรวมตัวกันในอ่าวเปอร์เซียเพื่อข่มขู่ว่าจะแทรกแซงทางทหารต่ออิหร่านแต่ได้แต่ขู่เท่านั้นอิหร่านบีบบังคับให้อเมริกากับอิหร่านเจรจากันแค่สองฝ่ายเท่านั้นพูดง่ายๆพูดภาษานักเลงคือมึงอยากเจรจาก็มึงกับกูตัวๆเลยมีเรื่องอะไรบ้างไม่ต้องมีประเทศที่3ถ้าอิหร่านตอบโต้อย่างเต็มรูปแบบการโจมตีอิหร่านไม่ว่าจะรูปแบบใดมีความเสี่ยงสูงที่จะบานปลายเกินความควบคุมและทำให้มันไม่คุ้มสำหรับสหรัฐ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องสงครามที่จะเกิดขึ้นระหว่างอิหร่านกับสหรัฐอเมริกากันหน่อยถ้าท่านผู้ชมจำได้ว่าตอนที่330รายการคุยทุกเรื่องกับสนธิเมื่อวันศุกร์ที่30มกราคมนั้นผมเองเป็นคนที่บอกว่ายังไม่รบหรอกเพราะว่าอเมริกามองแล้วว่ารบแล้วไม่คุ้ม เนื่องจากว่าอิหร่านได้เตรียมตัวอย่างดี อเมริกาตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรบกับใครโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง รบกับคนที่มี พลานุภาพและอานุภาพทางด้านอาวุธ ถึงแม้จะไม่มากเท่าอเมริกาแต่ก็เป็นพยานอันตรายที่จะทำให้อเมริกาบาดเจ็บสาหัส แพ้คงไม่แพ้แต่จะบาดเจ็บสาหัส แล้วพออเมริกาเจอประเทศที่ไม่กลัวตายอย่างเช่นอิหร่านเข้ามาอเมริกา คงพิจารณาแล้วว่าไม่คุ้มแน่นอนนี่คือเหตุผลว่าทำไมอเมริกาถึงถอยเรือขบวนเรือรบของทั้งหมด ออกจากอ่าวโอมานไปละ ห่างไกลออกไปจากสมัยก่อน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ700กิโลเมตรห่างจากอิหร่านกลายเป็นห่างจากอิหร่านไป 1,400 กิโลเมตร อเมริกาก็เลยใช้ กำลังแล้วใช้วาทะ ข่มขู่โดยอ้างว่าตัวเองนั้น เตรียมพร้อมจะรบอยู่แล้ว แต่ลึกๆอเมริการู้ว่าไม่กล้ารบมันไม่คุ้ม ก็เลยหาทางเจรจากับอิหร่านเพื่อหาทางลงที่ไม่เสียหน้าหลังจากที่ล้มเหลวในการสุมไฟในการประท้วงเพื่อโค่นล้มระบบการปกครองแบบรัฐอิสลามของอิหร่านวันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ วันนี้ อเมริกากับอิหร่านจะเจรจากันที่กรุงมัสกัต เมืองหลวงโอมานโดยผู้แทนอิหร่านคือนายอับบาส อารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศ ส่วนผู้แทนสหรัฐคือนายสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายจาเรดคุชเนอร์ ลูกเขยนายทรัมป์ สามีอีวังกาทรัมป์ ข่าวล่าสุดคืออิหร่านบีบบังคับให้อเมริกา กับอิหร่านเจรจากันแค่สองฝ่ายเท่านั้นไม่มีผู้แทนจากซาอุดิอาระเบียอียิปต์กาตาร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้าร่วมในการเจรจาเพราะไม่ต้องการให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นใช้เวทีนี้ show off พูดง่ายๆพูดภาษานักเลงคือมึงอยากเจรจาก็มึงกับกูตัวๆเลยมีเรื่องอะไรบ้างไม่ต้องมีประเทศที่3เหมือนกรณีไทยกัมพูชาเจรจากัน2คนไม่ต้องมีมือที่3เพราะรังแต่จะทำให้มากความ แหล่งข่าวที่ผมอ่านมาดร.เลอพงษ์สายิตซึ่งเป็นสายตรงของเตหะรานสอนหนังสืออิหร่านบอกว่าอิหร่านปฏิเสธที่หารือเกี่ยวกับโครงการขีปนาวุธ ซึ่งถ้าอิหร่านมองว่าเป็นเสาหลักสำคัญในการป้องกันประเทศ โดยเหลือเรื่องที่จะพูดคุยเพียงเรื่องเดียว คือการเจรจาเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์เพื่อ สันติของอิหร่าน อเมริกาและอิสราเอลซึ่งเจ้าเล่ห์เพราะทราบดีว่าขีปนาวุธอิหร่านเป็นเขี้ยวเล็บ เป็นภัยคุกคามทางยุทธศาสตร์สำคัญต่ออเมริกาและอิสราเอลในตะวันออกกลาง การเจรจาที่เกิดขึ้นแสดงเห็นถึงความล้มเหลวของสหรัฐ ที่ร่วมกับกลุ่มอิสราเอลปลุกปั่นการประท้วงในอิหร่านขณะที่ชาวอิหร่านไม่พอใจเรื่องเศรษฐกิจ และปัญหาปากท้องแต่สหรัฐและหน่วยข่าวกรองโมซาด ของอิสราเอลปลุกปั่น สนับสนุนอาวุธส่งสายลับเข้าไปแทรกแซงเพื่อหวังโค่นล้มระบอบการปกครองของอายาโตละห์ โคมาเนยีแต่ว่าทำไม่สำเร็จ สหรัฐได้ส่งกองเรือขนาดใหญ่ไปรวมตัวกันในอ่าวเปอร์เซียเพื่อข่มขู่ว่าจะแทรกแซงทางทหารต่ออิหร่าน แต่ได้แต่ขู่เท่านั้นเพราะสหรัฐรู้ดีว่าการเปิดศึกกับอิหร่านไม่ได้ง่ายเหมือนกับที่ทำกับประเทศเวเนซุเอลา เพราะว่าแสนยานุภาพอิหร่านไม่ได้เป็นสองรองใครในภูมิภาคตะวันออกกลาง ที่สำคัญที่สุดคือบรรดาประเทศในอ่าวเปอร์เซีย ทั้งซาอุดิอาระเบียอียิปต์กาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ต่างออกตัวกันทั่วหน้าว่าจะไม่ให้สหรัฐใช้ฐานทัพในดินแดนตนเพื่อโจมตีอิหร่าน ประเทศเหล่านี้รู้ดีว่าถ้ามีขีปนาวุธแม้แต่ลูกเดียว ถูกยิงออกจากดินแดนของตนจะถูกอิหร่านตอบโต้อย่างสาสม ยังไม่รวมถึงความเสี่ยงที่อิหร่านจะปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งจะทำให้ประเทศต่างๆในอ่าวไม่สามารถจะส่งออกน้ำมันได้ทรัมป์กำหนดเงื่อนไข 3 ประการในการเจรจาอิหร่านคือ 1. ยุติการส่งเสริมสมรรถนะยูเรเนียมอิหร่านโดยสิ้นเชิง 2. จำกัดโครงการขีปนาวุธอิหร่าน 3. ยุติการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาค รวมถึงฮิสบอลละห์ในเลบานอนและกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ท่านผู้ชมรู้ไหมอิหร่านปฏิเสธเงื่อนไขทั้ง3นี้มาโดยตลอดเพราะถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของชาติ โดยเฉพาะยิ่งโครงการขีปนาวุธเป็นเส้นแดงที่อิหร่านจะไม่ยอมถอยเพราะอิหร่านมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตนเองอย่างไรก็ตามอิหร่านยินดีแสดงความยืดหยุ่นในประเด็นการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมรวมถึงการถ่ายโอนยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูง 400 กิโลกรัมไปยังประเทศที่ 3 เพราะอิหร่านยืนยันมาตลอดว่าตามหลักศาสนาอิสลามแล้วอิหร่านจะไม่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เพราะเป็นอาวุธที่สามารถทำร้ายผู้บริสุทธิ์โดยไม่เลือกหน้า อิหร่านมียืนยันเลยนะครับว่ามีสิทธิ์ในการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์เพื่อพลเรือนภายใต้สนธิสัญญาไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งได้ลงนามไว้แต่จะไม่สร้างอาวุธนิวเคลียร์โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านจึงใช้เพื่อการแพทย์วิทยาศาสตร์และพลังงานให้กับประเทศเท่านั้น ท่านผู้ชมครับเราย้อนหลังไปนิดหนึ่ง11 ปีที่แล้วอิหร่านเคยบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์สมัยโอบามา แต่พอนายทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกปี 2561 ก็สั่งให้สหรัฐถอนตัวจากข้อตกลงดังกล่าวฝ่ายเดียวหลังจากที่อิสราเอลและซาอุดิอาระเบียได้ล็อบบี้ทำเนียบขาวว่าข้อตกลงดังกล่าวจะไม่สามารถ ป้องกันอิหร่านจากการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ได้ อิหร่านเรียกร้องให้สหรัฐถอนกำลังทางเรือที่ประจำการในภูมิภาคนี้ออกไปและให้สหรัฐยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรซึ่งเป็นสิ่งที่อิหร่านต้องการมากที่สุดเพราะการประท้วงครั้งใหญ่ ที่ชาวอิหร่านเดือดร้อนกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจ ต้นตอคือการคว่ำบาตรที่ไม่เป็นธรรม เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว 2568 สหรัฐได้เข้าร่วมสงคราม 12 วันระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน อิสราเอลได้โจมตีโรงงานอาวุธนิวเคลียร์โรงงานนิวเคลียร์ฐานทัพอิหร่านรวมถึงลอบสังหารนายทหารระดับสูงและนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ชั้นนำของอิหร่าน เสียชีวิตไปหลายคน แต่อิสราเอลบอบช้ำอย่างหนักระบบป้องกันทางอากาศของตัวเอง Iron Dome ที่อิสราเอลพวกภาคภูมิใจนักหนาไม่สามารถป้องกันอิสราเอลจากการตอบโต้ทางขีปนาวุธของอิหร่านได้ มาในปีนี้อิสราเอลต้องการจัดการอิหร่านให้เบ็ดเสร็จ ได้ส่งสายลับโมซาดแทรกซึมเข้าไปปลุกปั่นการประท้วงในอิหร่านให้ลุกลามและไปยุยงนายโดนัลด์ทรัมป์ให้เข้าร่วมด้วย โดยสหรัฐได้ส่งกองเรือรบนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Abraham Lincoln ไปยังตะวันออกกลางและนายทรัมป์ขู่ว่าจะใช้กำลังทหารเข้าแทรกแซง ตามรายงานของ Wall Street Journal เจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐได้หารือกันเรื่องเป้าหมายหลักการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐคือ 1. โจมตีโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน 2. ทำลายคลังแสงขีปนาวุธ 3. โค่นล้มรัฐบาลอิหร่านหรือดำเนินการทั้ง 3 อย่างเลย เจ้าที่สหรัฐระบุว่าทรัมป์ต้องการให้วางแผนโจมตีอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดแผนเหล่านี้ทำให้สหรัฐสามารถปฏิบัติการทางทหารได้โดยไม่ลากสหรัฐเข้าไปสงครามที่ยืดเยื้อในตะวันออกกลางเพราะส สหรัฐต้องการรบเร็วจบเร็วซึ่งสหรัฐประเมินว่าสถานการณ์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสหรัฐคือการทำลายระบอบการปกครองอิหร่านทำให้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมจำนนต่อข้อเรียกร้องอเมริกา แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่ผมได้พูดไว้หลายครั้งอเมริกาก็ทำไม่สำเร็จเพราะระบอบการปกครองแบบรัฐอิสลามอิหร่านไม่เพียงตั้งอยู่บนศรัทธาทางศาสนาเท่านั้นแต่ยังมีการจัดตั้งโครงสร้างการปกครองที่รวมศูนย์อำนาจไว้ที่ผู้นำสูงสุด คือนายอายาตอลละอาลีคาเมเนยี ซึ่งมีกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC ขึ้นตรงอยู่อายาตอลละ กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามมีทั้งอาวุธมีอำนาจเงินทุนจากการทำธุรกิจและอุดมการณ์ทำให้กองกำลัง IRGC มีเหตุผลทุกอย่างที่ต้องปกป้องอายาตอลละ เพื่อเป็นการยุยงให้ผู้ประท้วงอิหร่านโค่นล้มระบอบการปกครองของอายาตอลละ ไม่บรรลุผลสหรัฐจึงต้องหาทางลงด้วยการเปิดทางเจรจากับอิหร่านเพราะสหรัฐรู้ดีว่าภูมิภาคอ่าวเอเชียไม่ใช่หลังบ้านตัวเองเหมือนกับเวเนซุเอลาอิหร่านไม่ใช่เวเนซุเอลาหรือเม็กซิโกหรือคิวบา แหล่งข่าวทางทหารจากอเมริกาเปิดเผยว่าอิหร่านมีโดรนจำนวนมากและการปกป้องฐานทัพสหรัฐหลายแห่งในภูมิภาคนี้จากการโจมตีด้วยโดรนจะเป็นความท้าทายสำหรับอเมริกาถึงแม้กองทัพสหรัฐจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศประจำอยู่รอบๆอ่าวเปอร์เซียรวมถึงเรือพิฆาตที่สามารถยิงสกัดภัยคุกคามทางอากาศได้ อย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมอเมริกาเพนตากอนยอมรับว่า ถ้าเปิดศึกกับอิหร่านจริงๆสหรัฐจำเป็นต้องเพิ่มระบบป้องกันภัยทางอากาศ THAAD THAAD และ Patriot ในฐานทัพอเมริกาทั่วตะวันออกกลาง รวมทั้งในจอร์แดนคูเวตบาเรนซาอุดิอาระเบียและกาตาร์ ระบบ THAAD สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธนอกชั้นบรรยากาศโลกได้ขณะที่ระบบ Patriot ป้องกันภัยคุกคามในระดับความสูงต่ำและระยะใกล้ กระทรวงกลาโหมสหรัฐเองยอมรับเองว่าปัจจุบัน สหรัฐไม่อาจรับมือได้ ถ้าอิหร่านตอบโต้อย่างเต็มรูปแบบ การโจมตีอิหร่านไม่ว่าจะรูปแบบใด มีความเสี่ยงสูงที่จะบานปลายเกินความควบคุม และทำให้ มันไม่คุ้มสำหรับสหรัฐ นี่คือสาเหตุที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องการมาพูดแก้เกี้ยวว่าหวังว่าอิหร่านจะแสวงหาข้อตกลง โดยการเจรจามากกว่าการเผชิญหน้ากับการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐ ท่านผู้ชมครับผมจะสรุปเรื่องนี้อย่างนี้ ถึงแม้สหรัฐจะมีอาวุธและกองทัพที่มีแสนยานุภาพสูงกว่าประเทศใดๆในโลกนี้ แต่ท่านผู้ชมรู้ว่าสหรัฐไม่เคยได้รับชัยชนะเลยจากการออกไปรบนอกบ้านระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอัฟกานิสถานอิรักสหรัฐต้องติดลมอยู่นานหลายปีและสุดท้ายต้องม้วนเสื่อกลับบ้านพร้อมกับความสูญเสียอย่างหนักและในหลายกรณีที่ทำให้ประธานาธิบดีสหรัฐอยู่ต่อไม่ได้ นักธุรกิจที่คิดจะเอาผลกำไรเป็นตัวตั้งอย่างนายทรัมป์รู้ดีถึงความเสี่ยงนี้รบกับอิหร่านสหรัฐขาดทุนป่นปี้แต่นายทรัมป์ได้ดีดลูกคิดรางแก้วและคงรู้ว่าถ้าเจรจาอิหร่านได้ สหรัฐอาจจะได้ดีลดีๆบางอย่างแต่กลุ่มคนที่ชอกช้ำที่สุดถ้าหากการเจรจาบรรลุผล ก็คือคนที่ซื้อทองคำตุนเอาไว้อาจจะต้องติดดอยกันล่วงหน้า ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม